สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็ จะมาแนะนำพระหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตนะครับ ก็จะเป็น ปี12เนื้อเงินลงถมนะครับก็เนื้อเงิน ลงถมสีดำนะครับ เข่าแพะก็เพื่อนๆลองสังเกตกันดูนิดหนึ่งนะครับใต้คาง นะครับ จะมีเส้นลงมา4ขีดนะครับ ใต้คางที่ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับใต้คางตรงนี้เขาเรียกว่าเข่าแพะ บางคนก็ นะครับ จะเรียกว่ายันนูนเพราะว่ารุ่นนี้เพื่อนๆก็จะมี ด้วยกันอยู่2แบบเท่าที่ผมเคยเล่นหรือเคย ศึกษามานะครับ ก็จะเป็นยันจม กับยันนูน ถ้าเป็นยันจมด้านหลังก็จะเขียนว่ามะอะอุนะครับ นี่ก็จะเป็นยันนูนนะเพื่อนๆเนื้อเงินสภาพนี้ก็อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทเพื่อน จริงๆแล้วที่ผมเคยเล่นมาสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกนิดหนึ่งว่าส่วนมากผมจะเจอแต่ยันจม ก็คือยันตอกลงไปนะครับเป็นมะอะอุบางทีก็ตอกอุอะมะก็คือยันกลับ ถ้าเจอยันกลับนี่ก็จะมีราคาแพงมากกว่าแต่สำหรับยันนูนเนี่ยผมจะเจอน้อยมาก นะครับนี่ก็เป็นพระที่เมื่อก่อนที่ ผมได้เช่าเก็บเอาไว้ สมัยก่อนก็ไม่แพงปัจจุบันนี้ถ้าสวยๆ สภาพดีๆก็ผมว่าน่าจะอยู่ถึงเกือบ 2,000 นะเพื่อนๆเก๊นี่ก็มีนะเพื่อนๆแล้วก็พระรุ่นนี้อย่างที่ผมพูดนิดหนึ่ง คือ เขาเรียกว่าเม็ดแตงลงถม นะเพื่อนๆ ก็สังเกตลักษณะก็คือถ้าเป็นรุ่นนี้ให้ดูตาซ้ายและตาขวาจะไม่เท่ากัน เส้นหน้าผาก2ขีดจะมีเขาแพะ บางคนเพื่อนๆถ้าไปเจอเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นที่เป็น ยันจมเนี่ยนะครับ ก็จะไม่มีเคราเคราก็คือหนวดเนี่ยนะครับ1 2 3 4ใต้คางเนี่ยนะเพื่อนๆก็อย่าหลงกันนะครับเพราะว่าจริงๆพระ ของหลวงพ่อแช่มรุ่นนี้ต้องบอกว่า ก็มีออกมาที่ใกล้เคียงกัน อยู่หลายปีนะครับ เป็นเนื้อเงินลงถมแต่ถ้าเป็นหน้าแบบนี้หรือบางทีเราเรียกว่าหน้า กระดูกนะครับ เพราะถ้าเป็น2497ผมก็เคยมีก็เป็นยันจมไอ้นั้นหัวกะโหลกนะครับจะเป็นรุ่นหัวกะโหลกนะสำหรับรุ่นนี้ก็ขนาดผู้หญิงใช้ผู้หญิงแขวนนะครับก็ต้องบอกว่าพระพุทธคุณดี ได้อาจารย์สายใต้ก็น่าจะเป็นอาจารย์นำนะครับ วัดดอนศาลานะครับ เป็นผู้ปลุกเสก ก็ต้องบอกว่าพระดีพิธีลึกนะครับ ก็เหมาะครับกับผู้หญิงหรือเด็กๆแขวน เนื้อโลหะเพื่อนๆต้องดูนะถึงนะครับตัวบนก็ที่เราเขียนก็จะเป็นตัวอุนะเพื่อนๆตัวนี้ก็เป็นห่วงเดิมๆพระสภาพใช้ก็ถ้าสภาพนี้ก็ไม่ถึง 1,000 บาทเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นว่า ยา นะ ก็มีการล่อนออกไปนะครับ มีการล่อนมีการสภาพพระเป็นพระสภาพใช้ มีการล่อนมีการสึกออกไปนะครับ ก็เป็นลงถมก็เรียกว่าเม็ดแตงลงถมนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเจอก็เช่าไว้ได้นะครับ เก๊นี่ หลังๆมาผมก็ไม่ค่อยได้ตามนะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะมีเพราะว่าพระหลวงพ่อแช่มนี่ต้องบอกเก๊มีเยอะมากนะครับ แต่สำหรับองค์นี้ถ้าเพื่อนๆดูสังเกตตานะครับจะไม่เท่ากัน ที่เข่านะครับที่หนวดจะมีออกมา4เส้น นะครับ1 2 3 4นะครับด้านขอบด้านข้างสีดำๆนั่นก็คือลงถมนะครับเป็นเนื้อเงินลงถม ก็ห่วงเดิมนี้หุ้มไม่นานแล้วเพื่อนๆนะครับหุ้มจับขอบไปนานแล้ว ก็วันนี้ก็นำให้เพื่อนๆชมดูกัน ถ้าเจอถ้าพบก็ดูกันให้ดีนะครับต้องดูเนื้อเงินเก่าถึงได้อายุนะครับรูก็จะเป็นประมาณนี้ พยายามจะโฟกัสให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หูค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง นะส่วนอุนะครับดูอีกข้อหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือ ปลายตัวอุนะครับก็จะมีตัวขีดเส้นขีดออกมาด้านข้าง ที่ผมชี้อยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอก็ลองดูนะครับ เกมีนะครับต้องบอกว่าเกมี ก็รุ่นนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นยันนูนนะครับเราเรียกว่ายันนูนหลวงพ่อแช่ม2512เคราแพะยันนูนนะครับ โอเคนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตามครับขอบคุณครับ